เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนสมรมคนกรุงแอดทุ่งบางเขนสำนักงานพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทรงปลูกต้นไม้ร่วมกับคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนิสิตเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยเสด็จด้วย สำหรับต้นไม้ที่ทรงปลูกมีห้าต้นได้แก่ต้นทุเรียนเมืองนนท์ต้นมะกอกน้ำต้นชะมวงต้นมะดันและต้นมะตาดส่วนคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนิสิตคณะวนศาสตร์ร่วมกันปลูกไม้ป่ายืนต้น สิบหก ชนิดจำนวน สามสิบแปด ต้นเช่นกระท้อนเงาะโรงเรียนและไม้พื้นล่าง สิบ ชนิดเช่นจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ ต้นเช่นเร่วหอมผักกูด สวนสมรมคนกรุงแอดทุ่งบางเขนเป็นสวนต้นแบบแห่งใหม่มีเนื้อที่ประมาณ สอง ไร่คำว่าสมรมเป็นภาษาถิ่นภาคใต้แปลว่ารวมผสมผสานสวนสมรมจึงเป็นสวนขนาดเล็กที่ปลูกแบบผสมผสานเน้นปลูกพืชป่าดั้งเดิมกินได้ที่พบขึ้นได้ในพื้นที่ลุ่มภาคกลาง ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานทางวิชาการโครงการพัฒนาตามพระราชดำริได้แก่นิทรรศการศูนย์การเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านนกแอ่นกินรัง
ขออนุญาตถวายรายงาน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับ
ตั้งอยู่ที่สถานีวิจัยและฝึกนิสิตวนศาสตร์หาดวนกรอำเภอทับสแก
เป็นรายงานเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ในการดำเนิน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นการศึกษาวิจัยด้านนกแอ่นกินรังและพัฒนาอาคารต้นแบบทำเป็นบ้านนกแอ่นกินรัง
ก็คือ ต่างๆที่เราที่ได้ โปรจุดหลักที่สำคัญในการที่จะเรียกนกเข้ามาในบ้านรวมไปถึงเราวัดความดันแต่ละปีเนี่ยก็จะไปเก็บเชื้อแล้วก็
ภายใต้แนวทางการปฏิบัติที่ดี เพื่อถ่ายทอดความรู้ฝึกอบรมและศึกษาดูงานแก่เกษตรกร
มาตรวจ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของไข่ ที่อยู่ในที่ที่ฟักออกมาจากไข่
ผู้ประกอบการและผู้สนใจ